การสร้างแก้วทรงกระบอก จากนั้นใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ สร้างเป็นรูปวงกลมขึ้นมา จากนั้นให้ ดึงวัตถุ ขึ้นไปแบบนี้ครับ จากนั้นมาที่เครื่องมือ สเกลนะครับ แล้วก็ใช้ select นะฮะ ปรับ ย่อให้มันได้สัดส่วน ให้มันเข้าแบบให้มันเสมอกันนะครับ แบบนี้นะฮะ จากนั้นมาที่เครื่องมือ offset นะครับ สร้างขอบปากของมันขึ้นมาฮะ แล้วก็มาที่ select คลิกที่วัตถุหนึ่งทีแล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองดูนะครับผม จากนั้นจะใส่สีครับ แล้วก็ใช้ Paint Bucket นะครับ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีมีหลายหลายอย่างนะครับ เราเลือก วางอะไรเป็นสีพื้นไม้ก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะได้ แก้วที่ สวยงามนะครับ